ไปบอกป้าบ้านได้ไปแต่งตัว
น่าจะบอกมาก่อนนะตี 5:30รถมันจอดตรงนี้เอ๊ะรถมอเตอร์ไซค์คันมาจอดแต่เช้าวะ ก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมก็ไปซื้อกับข้าวก็เดินกลับมา รถมันก็ยังจอดอยู่ เราก็ไม่ได้สนใจแต่นี่พอผลักประตูอะเอ๊ะประตูกูไม่ได้ล็อกหรอวะเมื่อกี้กูไปกูล็อกลืมล็อกกระเป๋า ก็ไม่ได้สนใจอีกอะว่าเดี๋ยวกุญแจมาขายตรงนี้ว่าเดี๋ยวพระมารีบ ก็ เปิดแก๊สไว้หลังบ้านดีกว่าเข้าไปดูแก๊สก่อนดีกว่า
พูดยายเดินดู
เข้าไปนะมันก็ปวดเข้ามาเลย
ไอ้เข้าไปดู
มันก็ล็อกมันก็ซ้อมใหญ่
จะโดนไหนที่อ่ะ
โอ้ยโทษนะ
ทำร้ายร่างกายด้วยครับ
เนี่ยโดนชกเยอะเลย
โต๊ะสะอาดเลย คล้ายๆลักษณะนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะ คล้ายๆแผ่นสีแดงสีน้ำเงินนี่แหละ ป้าก็ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่แต่มองทะเบียนมันไม่ติดทะเบียน
มากี่คนครับป้า
สองตัว
สองคน
อย่าไปเรียกฟิกมีด
ใช้อาวุธ มีดครับ เป็นมีดสั้นมีดยาวมีดอะไร
มีดสั้น
มีทำตัวเล็ก
มีดประมาณแค่นี้
ได้ทรัพย์สินอะไรไปบ้างครับ
ก็ได้สร้อยไปกับพระที่แขวนแค่นั้น
สร้อยหนักเท่าไหร่
หนักบาทเดียว
บาทหนึ่งนะ อ๋อพระนี่ติดสร้อยไปด้วยใช่ไหม
ฮะ
พระต่างหาก พระเลี่ยมทองนะ
ไม่ต้องบอก
ป้ามีแต่ความสวยอยู่ตอนนี้ที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็คือความสวย
อีก7 วันขายไอติมได้ถ้าเอากินฟรีนะ หมอให้หยุด 7 วัน
แม่เขียวระบม
ถ้าผมถาม
หมอบอกให้หยุด
อ๋อตลาดนี้ใช่ไหม
เนี่ยตลาดเนี้ยมันซื้อกับข้าวใครมา
อ๋อก็เดินกลับมาใช่ไหมเดินกลับมาปุ๊บก็เจอมานานไหมครับ
ไม่เจอ
ร้านเปิดหรือยังครับร้าน
ไม่ใช่หมายถึงว่าเข้ามาในบ้าน
เขาเปิดแล้วร้านนี้เปิดแล้ว
ประตูเนี่ยมันปิดพี่ประตูเนี้ยล็อก
อ่า ครับ
แต่แม่เขาจะเปิดประตูเนี้ยไว้
ครับ ไม่เข้าใจหมายถึงว่าจังหวะที่ว่าเจอกัน
มันอยู่ข้างใน
อ๋อฉันก็เข้าไปหลังบ้าน
ป้าก็เดินเข้าปกติไปเจอมันอยู่หลังบ้าน
เดินเข้ามาเนี่ยเดิน ขาดเลย
อ๋อครับผม
เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
แล้วนาน
ผ่านกระจุยเลย
ต่อสู้กันนานไหมครับ
โอ้โห ก็เอาเรื่องอยู่อ่ะ
เป็นนาที2 นาทีเกินไหม
โอ้ยเกิน5 4 นาที5 นาที
4-5 นาทีเนาะโอเคถึง5
10 นาทีอ่ะ
ถึง 10 นาทีเนาะ
มัน ประมาณนั้นน่ะแล้วไม่ต้องไปลงนะหนู
เซฟอะ
ไม่ต้องลงนะ save เซิร์ฟไม่ต้องลงนะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่ามี
เนี่ย
เดี๋ยวจะมาซ้ำรอยอีก
แล้วมันก็
ต่อสู้
ไปเปลี่ยนแล้วหมดที่นอนนี่ ของตายลูกรู้กับลูกเนี้ย ฉันก็บอกนึกถึงแม่มึงไว้ มันก็เลย ลูกค้าก็บอกว่า ร้านนู้นได้ยิน เขาไม่ได้ยินเขาบอกมาแล้ว
แต่ตัวมันไม่อยู่
รถอ่ะ หน้าตรงนู้น
เปิดประตูดิ
ตูดมาทางนี้
แล้วมันอยู่ที่รถคนนะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ ในกล้องมันสีขาว ในกล้องมันสีขาวอ่ะ สองคนนี้เปล่า เฮ้ยรูปร่างพอกันเลยอย่างเงี้ยอีกคนนึงใส่ไฟคนนึงเล็กกว่า
มันเป็นวัยรุ่นหรือมัน
เดี๋ยวเล่นไปก่อน
เล่นอะไรนะ
เอ๊ะถึงเหรอ
เราไปดูทุกบ้านแล้วกัน อะไรขอให้จับได้แล้วกัน